เอาแล้วนะครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่channel พี่เฟรมอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาพบกับพี่เฟรมรายการขายรหัสนะครับแบบจะเป็นขายรหัสแบบห้วนๆนะครับนะจะเป็นการขายรหัสแบบที่ไม่มีส้นตีนคุยอะไรเลยนะครับนะจะเป็นแบบว่าการขายรหัสแบบห้วนๆนะ user เข้าใจป่ะอารมณ์แบบห้วนๆนะครับนะจะเป็นแบบว่าไม่ต้องมี intro ไม่ต้องมีจบก่อนจบไม่มีอะไรมีแต่เนื้อเพลงแล้วก็มีคำพูดของผมนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับผมนะวันนี้เรามาเจอกับรหัสเนี่ยครับซองสยามนะครับกับ2ดอก3จุดนะครับผมก็จะเป็นรหัสที่ สะอาดอีกเช่นเคยนะครับผมเช็คแล้วเรียบร้อยครับสามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับผมนะสามารถเปลี่ยนรหัสแล้วก็สามารถเปลี่ยนเบอร์โทรได้นะครับผมแล้วก็ส่วนราคานั้นผมบอกไม่ได้ครับผมเดี๋ยวให้ user เข้าไปประเมินก่อนแล้วกันว่ารหัสนี้ควรจะเป็นรหัสราคาประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า <laughs> แล้วกระเป๋าสัมภาระเปิดมาเจอนะครับโอ้โหปืนซ่อม1ปืนแล้วนะครับโอ้โหที่ตังก็มีอยู่ 10,000นะครับแล้วก็ปืนก็หมดไป AK อะไร AKFC น่าจะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นจะเป็นปืนแรหรือเปล่านะครับไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับกับ ARC AUG นะครับ A3 นะครับ WU นะครับ W WOE นะครับนะ18 วันนะครับผมแล้วก็ SC นะครับ1วันนะตามมาด้วยนะครับคิดธรรมดาคิดถาวรนะเอ้ยคิดถาวรใช่ใช่คิดถาวรถูกแล้วถูกแล้วนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นP90 10 วันนะครับผมแล้วก็ปืนเขาเรียกว่าอะไรใบสั่นนะใบสั่นใบเส้นนั้น1วันนะครับผมแล้วก็ OA 3 วันนะครับคิดตามด้วยคิด มันนี่มัมมี่อีก8วันนะครับผมแล้วก็ปืนโอ้ยนี่ครับมีปืนมีตามนี้มีสไลด์ L ด้วยนะครับนะอุ้ยมี DSR โอ้ยมี M200 ครับผม M200 นะไอสัตว์เอ้ยรหัสนี้ M200 ว่ะโอ้มี SVU ด้วยSVU user SVU ซองขาวไอ้เหี้ยโอ้โหรหัสนี้ผมบอกเลยรหัสนี้นะครับ รหัสนี้ครับคนเจ้าของให้ผมเป็นคนตั้งราคาเองนะรหัสนี้เจ้าของให้ผมเป็นคนตั้งราคาเองเลยนะครับผมรหัสนี้นะก็เดี๋ยวผมขอตั้งราคาเจ้ารหัสนี้ สักประมาณสัก 3,000 3,200ไหม user เอาไหม 3,200ไหมครับ 3,200 user ไหวกันเปล่า user ไหวเปล่ามี M200 กับ ซองขาวนะครับ 3,200นะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ 3,200นะก็คือราคานี้ 3,200นะหากใครสนใจครับโทรมาเลยครับเบอร์พี่ฮันแน่ใต้ล่างครับสนใจรหัส2ดอก2ดอก3จุดซองสยามนะครับผมนะมีซองขาว M200 SVU 3,200 เท่านั้นนะครับผมขอตั้ง 3,200นะเดี๋ยวผมเข้าไปตกลงกับ คนขายคนเจ้าของขายทีนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครหลักกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครก็ไม่มีเลย user ต้องไปเติมมาเองนะครับเบเล่มี2ใบแสดงว่าทำฉายาไปทั้งหมดครบ2ช่องแล้วนะครับนะแล้วก็ไอเทมไม่มีอะไรเลยครับมีแค่นี้ครับคุณผู้ชมนะสำหรับไอเทมแล้วมีแค่นี้ครับผมนะและทุกคนก็คงเห็นแล้วใช่ไหมเพราะว่าเห็นเบเล่กันไปแล้วเหรอไปดูกันดีกว่านะครับผมกับข้อมูลของตัวละครฉันนั่นก็คือฉายานะครับทำเสร็จไปแล้ว2ภารกิจด้วยกันคือเบเล่ลั่นไวบวก4นะครับผมกับฉายาวิ่งนะแล้วก็ ระเบิดก็โอเคครับนะก็เป็นฉายาที่เล่นกันประจำอยู่แล้วนะก็ไม่ต้องฉายาไม่ต้องทำครบกันก็ได้นะครับเพราะว่าทำครบไปก็ไม่ใช้ส่วนมากใช้บวก4กับระเบิดไม่ก็วิ่งแล้วก็คุม4อะไรประมาณนี้นะครับผมนะรหัสนี้นะครับ 3,200 บาทนะครับผม 3,200 บาทถูกใจให้ถูกใจนะก็จัดมาเลยครับกับพี่แน่หรือทักเฟซมาก็ได้นะครับผมนะ user นะก็อันนี้ก็บอกแล้วเป็นคลิปห้วนๆนะครับผมส่วน clan ไม่มีนะครับผมนะ clan ไม่มีครับเป็น ID สะอาดแล้วสามารถเปลี่ยนเบอร์โทรได้นะครับผม 3,200 user จัดมาเลยครับเดี๋ยวผมรอไปแล้วจุ๊บๆ